ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคครับคลิปนี้อยู่เกม Car Parking อีกแล้วนะครับก็เป็นอันนี้เป็นตัว mod ตัวใหม่นะครับมาเวอร์ชันล่าสุดที่เป็น mod นะครับตัวนี้ไม่ใช่ mod เติมฟรีไม่ใช่ mod เงินโอเงิน แต่ว่าตัวนี้เป็น mod ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มมาให้เรามาตัวนี้แบบมาอัปเกรดรถก่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรามาอัปเกรดรถก่อนนะครับแล้วก็มาที่ tuning ตัวนี้ไม่เรามีสี่หมื่นใช่ไหม แม่งเด้งโอเคมาใหม่ครับผมเกมเด้งไม่ได้ปกติของจริงๆมันไม่ใช่เกมแบบเกมแท้นะเอออาจจะถ้ามันมีเด้งไม่ดงไม่เด้งไม่ได้ปกตินะทุกคนอย่าใจเสียนะถ้ามันเด้งแล้วมันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยก็ลบแล้วก็โหลดตัวอื่นนะครับ โอเค อ่ะดูซิ โอเคเล่นได้ครับผมพยายามเล่นได้อยู่นะ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยอ่ะผมยังไม่ setting อ่ะคอมมันร้อนแล้วตอนเนี้ย โอเค ก็มาที่ garage นะผมวิธีปั๊มตังค์นะจะบอกวิธีปั๊มตังค์มาที่ tuning นะเนี่ย กดนี่กดซื้อไปนะเนี่ยเงินก็จะเด้งไปห้าหมื่นเลย แล้วก็กดไปเลยครับ กดไปเลยฮะให้มันเด้งไปเรื่อยนะให้มันให้มัน up ไปเรื่อยเอาง่ายแบบซื้อยิ่งซื้อเยอะยิ่งเด้งเยอะนะ พอเงินเราเด้งเยอะแล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อรถคันแพงๆเลยนะมันก็จะค่อยเด้งเยอะอะไรเงี้ย จะมีอยู่แสนละใช่ไหม ก็ดีเลยว่ะ มันก็ดีแบบนึงนะแบบมันมันเหมือนโปรเนียนเลยอะ มันแบบไม่ต้องเงินไม่ต้องแบบ เงินไม่ต้องเยอะมากอะแต่มันก็เนียนอยู่นะ โอเคขี้เกียจนะขี้เกียจซื้อซื้อเกียจขี้เกียจอัพแล้วนะผมเราไปซื้อรถกันดีกว่านะเงินสี่แสนเราจะซื้อรถได้ปะวะ ลองดูลองดู สี่แสนน่ะ คันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย เออวะแล้วเราจะเอาเงินเงินสีทองมาได้ยังไงวะ คนดู รถนี่ศูนย์บาทเอ้าทำไมรถมันศูนย์บาทวะ เอ้า รถซื้อได้หมดเลยเหรอ รถมันศูนย์บาทอะ เอ้าค้างอะไรวะเนี่ย เนี่ยแล้วรถมันราคาศูนย์บาทหมดเลยอะแปลว่าเราสามารถซื้อได้ทุกคันเลยปะ นะ ชี้รถราคาศูนย์บาทหมดเลยคนดู ชี้โคตรดีหมดนี้โคตรดีอ่ะแปลว่าแล้วรถรถเติมผมไม่แน่ใจว่ะ ลองไปรถเติมมันอยู่ด้านหลังปะ โอ้ไม่เกือบสองร้อยคันจะบ้าตายเอ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้พันเหรียญ แต่ว่าเรายังไม่มีเหรียญอ่ะเราจะเอาเหรียญมาได้ยังไงวะต้องเติมเอ้ยทุกคนก็ลงทุนเติมหน่อยนะฮะ เออหยอกหยอกหยอกไอ้จะได้ต้องเติมเพราะว่ามันซื้อได้แค่รถที่แบบใช้เงินนะ เออ รถที่ใช้เหรียญซื้อไม่ได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาคันนี้แล้วกันนะ ซื้อไปนี่ศูนย์บาทใช้ได้วะ แต่ว่าอยากได้เงินเนี่ยมันเอาต้องต้องทำยังไงถึงจะได้วะไอ้เงินเนี่ย มันน่าจะมีภารกิจให้ทำอยู่นะ ติดมันนี่ไม่มีโอเคเป็นไรเดี๋ยวคนก็น่าจะรู้เองอ่ะคนที่เล่นเกมนี้บ่อยๆนะเดี๋ยวเราเล่นออนไลน์เข้าออนไลน์ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นหวา ไปครับผมไป เราเข้าโหมดออนไลน์ด้วยครับ ว่าจะได้หรือเปล่า รอสักครู่ โอเคมาแล้วผมโหมดออนไลน์ก็เล่นได้นะครับมีคนกี่คนวะเนี่ย map นี้มีคนเดียวนะตอนนี้เหลือ ตอนนี้ผมคนเดียวเฮ้ยมันเป็น ปรับแผนนี้ก่อน arrow arrow โอเค ก็เล่นได้อยู่นะครับ แต่เป็นโปรเนียนอยู่นะ เออเล่นออนไลน์ได้นะอันนี้ เออแล้วถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็มันมีแบบอื่นนะผมมีลิงก์สองแบบนะครับก็ไปโหลดกันนะมันมีสองอันนะผมใครไม่ชอบนี้ก็แบบ ไม่โหลดไม่ชอบ วี หนึ่งก็โหลด วี สองมาเล่นนะครับ โอเคนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย